แถวนี้นะฮะ
อืม
ต้องเข้าออกได้ทางเดียวนะครับทุกคน
โอเคตอนนี้มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ หมู่บ้านจุดหมายที่เราจะมาเนาะ
มา โอ้มีคนหาบน้ำด้วย
เฮ้ย
โอ้คนก็หาบน้ำเก่ง
เพิ่นใส่ผ้าถุง
โอ้ยายก็หาบน้ำ
อืม
บรรยากาศดีโอ้อันนี้ร้านค้านะครับร้านค้า สบายดี
<laughs> เอาชมบรรยากาศไปนะครับ
ครับผม สบายดี
อือหือ โอ้เฮ้ยอย่างนั้นนะ
โอ้โหดผัก
เฮ้ยหมดพัก
ไปเบิ่งเพิ่นโหดผักบ่
ไปละ
ที่เขาเจ้ามีงานอิหยัง
อัน ถ้าเขาไปหา
ทีมงานก่อนเนาะ
สาวโยกันสบายดี
สบายดีสบายดี
อืม
นะฮะทุกคน
อืม มีงานอย่างนอกนี้มีขายของแบบนี้เนี่ย
เออ สบายดีไหน
นี่ไง เนี่ย
เหรอ เอ้า
อืม
มาถึงแล้วทุกคน
อืม
ว้าว
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
คืองานอะไร โอ้ชื่อกันได้ยังบ่ สบายดีวะ
ซื้อหยังนะ
สบายดีวะ
กึบ่กึบ่หยังนะ
กึกึบ่ยังกึบ่
เออ
โอ้ลูกประคำโตสุดยอดเลย
เพิ่นขึ้นรถไปนำอยู่มื้อนั้นน่ะ
ให้เบิ่งในเต็มเต็มได้บ่ลูกประคำโต อันใหญ่ๆเป็นอะไร
เจ้ามามาทางเด้อ
ฮะ
สวย
มาแต่ทางใดอย่างว่า
มาแต่ไทย อยู่ลาวเพิ่นน้องว่าไข่แต่งนะครับบ่แม่นไข่ปิ้งเนาะบ้านเราเรียกว่าไข่ปิ้งหรือไข่ต้มเครื่องนะแต่ที่นี่เรียกว่าไข่แต่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียงในคอนี่ ของขลังบ่ เป่าเบิ่งดู <laughs> ดังขนาดเลย <laughs> อ่าโน่นเนาะอันนั้นเป็นเป็น เฮือนเฮือนงานเนาะ เป็นบ้านที่ทำอ่างานบุญเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้สาวโยอยู่สาวยูอยู่ที่นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวพวกเราจะ
แมลงมาเที่ยวอยู่บ่
ไปบ้านหนึ่งฮะ
แมลงมาเที่ยวลิ้นอยู่บ่
เนี่ย อันนี้เครื่องเอ่อขายของเล่นเนาะให้เด็กน้อยนะครับ
มีหลาย รูปแบบที่เราจะนำเสนอเนาะนะครับให้ทุกคนได้รับชม
อันนี้ไม่รู้ว่ามีงานมาก่อนนะเนี่ย คือเรา อ่าอยู่ตรง น้ำเทินเนาะน้ำเทินน้ำเซ แล้วทีนี้เห็นชาวบ้านบอกว่าเออข้างในมีงานนะครับ ก็โอ้เข้าทางเลยมีงาน <laughs> เพิ่นบอกว่างานเนี่ยถึงเช้าเลยนะครับ
คือสิบ่ได้ไปพูดบ่
จัดถึงเช้าเลย นะ เดี๋ยวเราจะออกจากตรงที่มีงานนะครับ เอาตรงจาก ตรงที่มีงานเดี๋ยวเราจะเดินเลาะหมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นสวนนะครับผมสวนภูเอาไว้ให้คนเฒ่าคนแก่เคี้ยวหมาก อืม ฮะเอาเอาเลย <laughs> โอ้โห ได้ลูกชิ้นนะครับฮอทดอก โอ้ เด็กน้อยเต็มอยู่หม่อง น่าจะเป็น เป็นที่ที่แบบเคยเอาน้ำเนาะ ที่ใช้น้ำใช้ มาน้ำใช้ประจำหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ย อืม นะครับ หมู่บ้าน อ่าลืมบอก ก็คืออันนี้ก็คือบ้านนาเกียวนะ บ้านนาเกียวบ้านที่เราเคยมาหลายๆรอบ <laughs> โอ้ย เห็นเด็กน้อยเมื่อกี้เด็กน้อยเขินกล้อง อืม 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 โอ้มาหลายแท้เนาะมัน
แล้วมาแล้วเราสิพาเอาไปกินข้าว
บ่
ไปเอารถ มาลูกมาลูก
อืมไปไหน
จ้า
ไปส่งอันนี้
โอ้ไปตรงอันนี้ เฮ้ยนี่ไง สาวอันนี้
สบายดีป่ะ
สบายดีอยู่
อ๋อเฮ็ดหยังกินอยู่นี่
มันแล้วเฮาถ่ายอยู่ที่เลยนางเด้อ
บ่ได้มีเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังวะ
เด้อเฮาเอารถมา
เออมื้อนี้โอ้มาเยี่ยมผู้สาวอันนี้นะมื้อนั้นเขาถ่ายหาบน้ำเนาะ
ผู้สาวหามน้ำ
อืมเจ้าฮู้บ่
สาวในตำนานสาวคนดังนะนี่
เจ้าฮู้บ่อันเจ้าดังเด้อยู่ไทยอ่ะ เออถ่ายเจ้ามื้อนั้นน่ะ
ดังกะดังแน่เนาะ
บ่ <laughs> เจ้าเห็นคลิปเจ้าอยู่บ่
เห็น
ฮะ
เห็น
เห็นอีกเห็นคลิปอีกโอ้ โอ้
เห็นบ่เห็นคลิปเจ้าของบ่
คนเบิ่งเจ้าหกล้านพู อืมหกล้านคนเบิ่งเจ้าอะ ตก
นี่
อืมเจ้าโอ้ย ผู้สาวสุดยอดเลยเพิ่นบอก หาบน้ำขึ้นเฮือน
คือสาวดำนะที่
หาบแนวใดบ่ให้น้ำ
ในเพจดัง
อัน
เอาลง
บ่ให้น้ำอัน
แล้วก็มีคนดูเยอะมากเลยนะหก
เหี่ยออกจากถังเนาะ นี่
ห้ามแล้วบ่น้ำ
แล้วมันแล้ว
แล้วเบิ่แล้วบ่
อ้าวแล้วไปแล้วหาบน้ำมื้อนี้
เขา
ฮะ
เด้เขาสิไปห้างมันเด้
ฮะ ที่มีคนไปหาบมาอยู่บ่
สิไปห้าปีอยู่บ่
หึ แม่นสาวอัน มื้อนั้นบ่น่ะ นี่อันนี้สาว
สาวไหม้บ่นั่นน่ะ
ดำที่ เคยมาถ่ายเพิ่นหาบน้ำเนาะ อืมเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นหาบแล้วแล้ว
หาบแล้วแหละ หาบน้ำแล้วแล้วก็กินน้ำให้เบิ่งนะ
บ่ได้อยากเนาะ
<laughs> บ่ยากพุ่นนะ
<laughs>
อืม
อย่าว่ากันดูแม่
อายุน้ำไผ่ละนี่
ไม่เท่า
อยู่กับแม่เฒ่า
มันไม่เท่า
อืม
อืม
อยู่กันจักคนล่ะ
สี่คน
สี่คน น้องสอง บ่
นอนนอน
แม่เฒ่าผู้หนึ่ง
<chuckles>
โอ้พ่อแม่หรือ
ตาย
อ่า
โอ้
ใช้ไม่เท่า
คุณบ่น้องบ่ น้องเฮ็ดเวียกอยู่หั่นบ่
น้องหรือหลานเนี่ย
น้อง
โอ้
น้องอืม
เอาไม่เท่าไปไหนแล้ว
ไปบุญ
โอ้ไปบุญเนาะอืมเนาะ
แม่เฒ่าไปบุญ
<chuckles> โอ้เพิ่นเขิน
แม่เฒ่าไปบุญ
อย่าเพิ่งเขินอย่าเพิ่งเขิน <chuckles>
เคยเห็นคนหล่อ
เกินบ่
<laughs> อืม เห็นคนหล่อแล้วเขินนะครับ <laughs>
โน่นฮะน้อง
อืม
น้องของน้องดำก็
น้องน้องน้องทั้งสองน้องแท้ๆเลยบะ
น้องคนหนึ่งไปลิ้นแล้ว
โอ้น้องคนหนึ่งไปเล่นแล้ว
อืมนี่ก็เป็นบ้านของน้องดำนะทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามประวัติน้องดำคร่าวๆนะฮะ กับก่อนเดี๋ยวลง
มาเธอก่อนเพิ่นยังเขินอยู่เธอนี่ก็ยังเขินอยู่
มานั่งตรงนี้ไอ้ที่คุยนำ
<chuckles> อ่ะ
ได้กินนอแรงนี่ยังบ่
อ่ะน้องเขิน เพิ่น
ไว้กินข้าว
ยังไม่ได้กินข้าว ไม่ได้ไปงานนำเขาบ่
ได้
ตัวแรงจะไป
อ๋อ ได้ไง
จะแรงจังไป
ได้ได้หยังกินข้าวแล้วบ่
บ่ได้ได้หยังแล้ว
ยังเนาะอืม <chuckles>
ฮู้อยู่บ่ว่าเจ้าของดังแล้วได้นี่เนี่ย
ได้จะ <chuckles>
ดังแล้วก็ยิ้มนะยิ้มหวานๆนะ
อืม
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันนี่
<laughs>
อายุเท่าใดแล้วนี่นะ
สิบหก
สิบหก
สิบหกปี
ยังบ่มีคู่วะ
ยังบ่อยากมี
ยังบ่อยากมีอืมดีมากเลย้
ยังบ่อยากมีคู่โอ
ข้างหลังน้อง
อันข้างล่างก็เฮ็ดให้เพิ่นหัวอยู่ <laughs> <chuckles>
<laughs>
แล้วแล้วบ้าน
เกินบ่
<chuckles> อ่าอ่ะ
ฮะ
อืม
โอเค
โอเคอ่ะน้องเพิ่นเขิน
ขอบใจบ๊ายบาย
ขอบใจ ขอบใจเด้อให้ขึ้นมาเล่น
อาบน้ำแล้วเนาะไอ้มาบ่ทันอาบน้ำเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมมาบ่ทันอาบน้ำคนฮะ
เจ้า เจ้าแล้วพอแล้วอ้าย
เช้าอาบแล้วบ่
<laughs>
สิเฮ็ดหยังอีกแล้วบัดนี้ไปหาหน่อไม้บ่
โอ้สิหาอย่างละไม้ไม้บ่มียาม
โอ
บ่มีบ่หาหอย
้ ยามนี้บ่มีหน่อไม้
ขุดปู ขุดจิหล่อ
<chuckles> อืม
นอนอยู่ไสในตะเฮือน ห้องฝั่งใด
นอนแถวซ่านนี่นะ
นอนแถวซ่านนี่วะ
โอ้นอนแถวซานนี้
อ๋อ
อืม
โทรทัศน์เบิ่งได้อยู่บ่น่ะ
บ่
เบิ่งบ่ได้
ตายแล้ว
ตายแล้ว
อ่าโทรทัศน์ตายแล้ว
อ๋อ
เสียงหนู
เสียงหนู เสียงแมวบ่
เสียงแมว
พอแล้ว
<laughs> อาจ้ะอ่ะน้องเขินแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
อ่ะน้องเขินแล้วอ่ะ จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเฮ็ดสู้ๆเฮ็ดสู้ๆคือตอนหามน้ำเห็นบ่
เออคือตอนอาบน้ำมาสู้ๆเออ
ตอนหามน้ำเฮ็ดสู้ๆนั่นแหละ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 แนวหันละ
อืม
สองแสนวะ
เนาะ
สองเซนสองเซนลาว
<laughs>
สองแสนกีบกะอันคนเบิ่งเนาะเพิ่นเห็นว่าเออหาบน้ำขยันนะนะ
อืม ยิ้มหวาน
หาบน้ำขึ้นเฮือนนะ
อืม
<laughs> เพิ่นก็เลยฝากเป็นรางวัลมาให้
อืม
อืม
โอเค ขอบใจเพิ่นเด้อ
ขอบใจเด้อ
<laughs> เอาเพิ่นเขินนะ
<laughs> เออ
น้องเพิ่นเขิน
งวดหน้าหาบอีกเด้อ
โดย
อ่ะ
บาย
โอเคอ่ะจบเพียงเท่านี้เนาะสู้ๆ
ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มาลินบุญกฐินบ่
โดย
อ่าคือฮู้
ม่วนบ่
ม่วนนะ
บ่ได้ไปออกไปบุญกฐินบ่
บ่
อื
คือบ่ไป
ม
บ่มีตัง
อ๋อ
อ๋อ <laughs>
มีตังค์แล้วก็เสียดายเนาะมาทีหลังเนาะ
อืม
ฮะ
เอาลงมาจาก
ยังอีกยังอีก
เฮือนเพิ่นเนาะ
นี่เบิ่งท่าน้ำไป
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำนะครับบรรยากาศโอ้มีทางลงได้นี่เนี่ยมีสะพานลงไปโอ้ข้างล่างเป็นเรือเนาะเป็นเรือแต่ว่าตรงราวเนาะราวลงไปเนี่ยมันน้ำกัดเซาะเหลือนิดๆหน่อยๆนั่นเองเนี่ยน่าจะเริ่มไม่แข็งแรงละฝั่งนี้บ้านนาเกียวเนาะถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งทางนู้นนะครับก็จะเป็นบ้านอ่าอะไรนะเขาเรียกบ้านหาดที่เราไปถ่ายตรงหาดเมื่อวานนะครับ
ดูหลังบ้านก่อน
บ้านหาดอยู่ฝั่งไหนนะโซนนี้ป่ะเนาะอืมเนี่ยจำภูเขานั่นได้
ท่าน้ำครับไปท่าน้ำโอ้มีท่าเรืออยู่ข้างล่างข้างหลังบ้านน้องจะเป็นท่าเรือ